ขนมปังก้อนเมฆใช่แล้วค่ะ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำขนมปังก้อนเมฆนะคะ เมนูนี้กำลังเป็นที่นิยมและก็แชร์กันเยอะมากเลยใน TikTok นะคะ สูตรและวิธีการทำเนี่ยวัตถุดิบน้อยมาก วิธีทำก็ง่ายมากนะคะ ก็จะใช้ตามสูตรของต้นฉบับใน TikTok เขาเลยนะคะ ซึ่งหญิงก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะมาลองทำพร้อมกันวันนี้เลย ยังไม่รู้เลยว่าทำมาแล้วจะหน้าตาเหมือนเขาหรือเปล่า แต่ก็ต้องไปลองพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงทุกสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวอุปกรณ์พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมวันนี้มีน้อยมากนะคะ มีแค่4อย่างนะคะ ไข่ขาว แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย และก็สีผสมอาหารนะคะ สีในตัวอย่างที่เขาทำใน TikTok จะเป็นสีฟ้านะคะ แต่เดี๋ยววันนี้หญิงจะเพิ่มสูตรเข้าไป เพราะว่าหญิงอยากได้อารมณ์แบบสีพาสเทลสีรุ้งด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ เราจะเริ่มจากการเทไข่ขาวลงไปก่อนนะคะ ไข่ขาวเน้นให้เป็นไข่ขาวใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นนะคะ ตีให้ขึ้นฟองเลยค่ะ พอได้ฟองหยาบๆตามนี้แล้วนะคะ เราก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ก็ทยอยแบ่งใส่3รอบนะคะ รอบที่1พอตีจนตั้งยอดได้พอประมาณแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าใครทำสีเดียวนะคะ ใส่สีผสมอาหารลงไปตอนนี้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับหญิงวันนี้หญิงจะทำหลายสี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหญิงจะใส่ตัวแป้งข้าวโพดลงไปก่อน แล้วเราค่อยมาผสมสีผสมอาหารตอนหลังนะคะ ตีต่อเลยจ้า ตั้งยอดประมาณนี้นะคะ หญิงจะตักแบ่งสำหรับในส่วนของที่หญิงจะผสมสีอาหารสีอื่นๆ เพื่อที่จะทำเป็นก้อนเมฆสีรุ้งของเรา เดี๋ยวตักแยกไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาผสมสีฟ้า เดี๋ยวอันนี้เราผสมสีฟ้านะคะ ตามสูตรเขาเลย ใครไม่อยากใส่สีก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ สีใส่ทีละน้อยนะคะ ถ้าไม่เข้มเราค่อยเพิ่มค่ะ Wow!